สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระทงใบตองแบบง่าย เพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถทำได้ค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย เริ่มต้นการทำเราก็จะพับชุดกลีบแบบนี้นะคะ ใบตองแผ่นแรกหันสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งหันไปทางขวาหาจุดกึ่งกลางพับเฉียงฝั่งขวาโค้งให้อยู่กึ่งกลางและฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกัน มุมด้านขวาพับไปทางด้านซ้ายและซ้ายทับขวา เสร็จแล้วเย็บแม็กและตัดเก็บมุมค่ะ และใบตองแผ่นที่2นะคะ เราก็พับในรูปแบบเดิม หันใบตองไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วเพื่อนๆนำชุดกลีบแรกมาวางตรงกึ่งกลางจัดระยะตามความต้องการ มุมด้านขวาพับไปทางด้านซ้ายและซ้ายทับขวา เสร็จแล้วเย็บแม็กและตัดเก็บมุมค่ะ ก็จะได้การพับกลีบเล็บครุฑซ้อนในรูปแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบชุดที่1 เพื่อนๆก็ปักเรียงแบบนี้แหละค่ะ ตามระยะที่เราต้องการ และประขอเพิ่มเติมนะคะ จำนวนในการพับกลีบปาจะไม่เน้นให้ว่าจะต้องทำทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานค่ะ ตามที่เห็นในคลิปนะคะ ขนาดของฐานปาเลือกใช้อยู่ที่ 5 นิ้วครึ่งค่ะ เพื่อนๆพยายามจัดปลายกลีบให้ได้เท่ากันนะคะ ค่ะและเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้การประกอบกลีบชั้นที่1ในรูปแบบนี้ค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย ต่อไปจะเป็นการพับกลีบแบบที่2 หันใบตองไปในทิศทางเดิม จากนั้นพับครึ่งค่ะ มุมด้านซ้ายเว้นระยะไว้อยู่ที่2นิ้ว และเพื่อนๆจับตามแบบในคลิป เว้นและยกมุมครั้งที่1 เว้นและยกมุมทับเฉียงครั้งที่2 ทำในรูปแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะยกทับให้ครบทั้ง7ครั้ง หรือตามระยะที่เพื่อนๆต้องการนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆเย็บแม็กด้านล่างได้เลยค่ะ จากนั้นพลิกกลับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เย็บซ้ำอีกครั้งกันกลีบเคลื่อน จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกได้เลยค่ะ เราก็จะได้การพับแบบกลีบพัดในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบชั้นที่2 ปักเรียงตามระยะที่เพื่อนๆต้องการเช่นเดิม ค่ะนอกจากการทำกระทงใบตองแบบต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการร้อยมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับเหรียญโปรยทาน การพับดอกกุหลาบใบเตย ไม่ว่าจะเป็นการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับแบบดอกบานใหญ่ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ทางหน้าช่องค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ชั้นที่2แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการประดับในส่วนของดอกไม้เข้าไปค่ะ เพื่อนๆจะใช้ดอกไม้ประดับแบบไหนตรงนี้แล้วแต่ความชอบกันนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นการตกแต่งในส่วนของธูปและเทียนตรงกึ่งกลางค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ